ขาบหมอนรอเฮ็ดหยังก็หญิง แม่นะก็เอาหมอนมาให้พี่ตังนอนนำนะแม่นะ เอาหมอนรอเฮ็ดหยังลูก แม่นะอยากขาบหมอนไปให้ยายยายยายทำความสะอาดอยู่บะโอ บะโอขึ้นนอนใส่บะโอนะ
ก็โดนทายา
ไอ้อ้วนฮะ
ก็โดนทายา
เออกูโดนทายาแม่ดิกทายา แม่ดิกเป็นแผล แม่ดิกนะ ดิกก็ขนร่วงแล้วคัน กัดตัวเองจนเป็นแผลเลย อ้วนนะ อ้วนทำไมกลัวจังตะละโขกมาตะละโขกมา เอาออกให้ดิกนะป๊าป๊า ป๊าป๊าเอาออกให้ดิกนะ นี่ไงเอาออกให้ป๊าป๊าดิกจะไปแล้ว ไปแล้ว เอาแว่นน้ำหมอนมาทำอะไรลูก
ไปคุกคีหรือเปล่าแล้วอ่ะ
อย่าไปคุกขี้ดินมา ไม่ใช่หนูเดินไปเฉยๆ
คุกคีนะ
อย่าไปคุกขี้ดินนะลูกโอ้ยยางตำ <laughs> ยางตำ เอาปูผ้าให้ลูกมา ป้าป้าปูผ้าให้ มา เอาไหมอะดิกี้ อะดิกี้ นอนตรงนี้ก็ได้เหรออ่ะ นอนลงไป เดี๋ยวสัก5 นาทีก่อนค่อยจะออกให้ <laughs> ยางตำพกเสา <laughs> พี่ตัง
มันทำอะไร
ฮะ
ทำตัวมีพิรุธ
มันทำตัวมีพิรุธ มันทำตัวมีพิรุธเพราะวานเห็นเขาทายาให้แม่มัน มิตรดีนเขากติทาตูดโอ้ยแหละให้ทาตรงไหนให้ดิฮะ โอ้ก็จะให้ทาขาหรือเปล่าเหรอโอ้ทาขาได้ไหมล่ะโอ้ทาตรงนี้นี่ทาตรงไหนดีวะ เอ้ายางตำอีกแล้ว โอ้ย หนูก็เดินห่างๆเลยที่ละลูกโอ้ยไม่ดีก็ได้ เดินห่างๆเอาเดินมานี่เดินมาทางนี้ หนูก็เดินออกมาจากห่างๆกง มันจะเกาออกอ่ะ
เราพิรุธ
เดี๋ยวรอก่อน
เราต้องทำ
แม่นะนอนเฝ้าหมอนอย่างเดียวเลย <laughs> แม่นะสิเอาหมอนไปฉบัดเลยไปชิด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 เลย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวก็ได้เอาออกอะลูก ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะโอ้ ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวอีก5 นาที นะ
ครับ
ให้ยาเบตาดีนมันซึมก่อนนะลูกนะ
ทำเดี๋ยวทำเอง
ให้มันซึมก่อน นะ นะแว่นนะ อาแว่นนะสิครับหมอนเล่นที่ไหนกันลูก ผู้เช้าติดหมอนนี่โอ้ย หมอนข้อใครอย่าแตะบแว่น แม่ดิ๊กมันก็เลยไม่เดินเลยคนนี้ แว่นนะมันแค่หมอนโอ้ยอย่าไปจกใส่มันออกที่ละเนาะห่วย จกใส่ออกมันสิได้นุ้นใช่ปะ โอ้ยเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บไว้ในกรงไป น้อยแว่นนะเสียไปให้ยายแว่นโมโหป้าป้าโหเนี่ยนี่แว่นโมโหเลยแว่น นั่นนั่นไปจกใส่อีกแล้วมาให้เด้อ ไปจกใส่มันออกมาให้เด้อ เอามาเลยถ้าจะเอาไส้มันออกอ่ะ แว่นไว้แต่เอาออกสักหน่อยแว่นนะ แว่นโมโหแล้วแว่นโมโหแล้วแว่น <laughs> แว่น แว่นเอามาไปเก็บเอาไส้มันออกไม่ให้เล่นเลย มาเลย ไม่ให้ นั่งขอดีๆถ้าจะเอานั่งลง นั่งลงดีๆนั่งก่อน นั่งลงก่อนโอเค แล้วก็ขอด้วยอ่ะขอมือด้วย ขอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บด้วย โอเคเก่งมาก เอาไป น่ะน่ะต้นไห้ก็ไปซีดให้มันใส่มันออก เอาแว่นนะซีดเลยซีดเลยแว่นนะ <laughs> มันสนุกอะไรแต่เช้าแท้ มันสนุกสนานอะไรแต่เช้าจัง เล่นผู้เดียวก็เล่น แว่นน่ะเล่นผู้เดียวแล้วไม่มีผู้ใดเล่นน้ำแว่นเลยไม่ดิกเล่นไม่ได้ <laughs> ยังไปไหนอยู่มันจะเอาออก <laughs> ออกได้ยังเนี่ย
ให้ยาซึมก่อน
ให้ยาซึมก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวก็หายตำเส้นน้องอีกวะนี่ตำเส้นน้องอีกวะนี่ เดี๋ยวเอาออกให้นั่น ขนร่วงหมดเลยเนี่ยเฮ้ย ไปไป ไปเดินเดินเดิน เดินเดินเดิน <laughs> ชนคอกเสาด้วยลูกชนคอกเสา
ไปครับ
โอ้สวัสดีครับละโอ โอ้สวัสดีครับละโอ มันว่าเป็นตะยูมันติละ มันเสียออก
ไปข้างใน
เข้าไปข้างใน
ไปข้างในเหรอ
เอาออกเอาออกเอาออกซึมแล้วล่ะตอนนี้10 นาทีแล้ว โอ้ยก็ยังเชื่อไง ให้เอาใจดิค่ะ
พ่อทาหมดแล้วใช่ไหม
ทาหมดแล้ว เอาใจดิกแนวเนี่ยมาไว้เลย ดิกยางตำพุ่นตำผีไปเลยดิกอะ ฮะ
ไปคุกกิน
ไม่คุก ไม่ดิกเป็นอะไรเหรอไม่ดิกเหรอ ไม่ดิกเป็นอะไรไม่ดิกผัดขนเหรอลูก โอ้ไม่แม่ ปากพิษตั้นโอ ห้ามไปคุกดินนะถ้าไปคุกดินเอาใส่ให้อีกนะ เข้าใจไหม โอ้ยมอนจกใส่เบิดแล้วบัดนี้ เอาไปเก็บอุ้ยว่าแล้วมันเอาไส้มันออก ทะลักแล้ว ไส้ทะลักแล้วนะคะทุกคน โอ้โห แม่ งานเข้าแม่แล้ว
ได้เลย
งานเข้าแม่แล้ว
เย็บอีกแล้ว
ไส้ทะลักอีกแล้ว
เอาขึ้นมาข้างบนก่อน
บ่ทนแต่สีเย็บ โน่นเอาไม้โน่น
ต้องให้ทุกใบอ่ะ
ไม่ต้องให้เลยยายบอก
นะ ให้ใบนึงไป
เอาให้ไว้ใบหนึ่งอ่ะนี่มาเอานี่
แล้วข้ามแล้วอ่ะ
มันได้คาบแล้วตอนนี้ เอาไว้หนุน โอ้โหเป็นอะไรละคนนี้ล่ะโอ้ โอ้โหโอ้โหทำไมหล่อจัง เอา ย่างกับย่างขาทางแบบเนี้ย ไปเข้าห้องน้ำหรือยังอ่ะเดี๋ยวจะทำข้าวให้กินแล้วเนี่ย โอ้จะไปไหนล่ะโอ้ โอ้ก็จะเข้าในบ้านเลยยาย ยายเวียนในเขาในบ้านนะยาย โอ้ขอแล้วครับยายยายโอ้มันขอแล้วครับยาย ยายถูบ้านอยู่ไม่เห็นได้ไงน่ะ ขอครับยายมันวะ มันขอแล้ว
ถูแล้ว
ยายถูแล้วตอนยายไม่ถูก็ไม่รู้จะเข้า โอ้ก็ไม่รู้เหรอโอ้ โอ้ก็กลัวทายาเหรอโอ้ก็จะเดินหนีแล้ว มาอีกทียายก็ถูบ้านเลยไม่ไหวเลยแบบนี้เลยยายขอเข้านิดนึงได้ไหมล่ะยายยายไม่ให้เข้าว้าย ยายไม่ให้เข้าหรอกโอ้ แม่นยังมาเข้าเลยแม่นนะ แม่นยังไม่อยากเข้าเลยโอ้มาหาใหญ่เลยโอ้ ไปนอนตรงโน้นเดี๋ยวยายเผลอแอบเข้าบ้านอีก ร้อยเก่ง ทำไมต้องขอยายล่ะทำไมไม่เดินเข้าเลย เอา โอ้ก็มีมารยาทพอหรือปะ ไม่ใช่จะเดินเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าก็โดนดุเอา แม่นมาปิดคลิปให้กัน เอาแม่นสวัสดีค่ะก่อน เอาแม่นสวัสดีค่ะพี่ FC กันสวัสดีค่ะดีๆไม่เห็น เร็วๆแม่น เอาแม่นสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันกับพี่แว่นกับพี่เอิร์กับแม่ดิกกับพี่ตังใหม่ได้ค่ะ หงายท้องโชว์หนึ่งกลุ่ม ไปแล้วบ๊ายบาย